พาท่านผู้ชมไปที่เกาหลีเหนือครับล่าสุดวันนี้ทางรัฐบาลเกาหลีเหนือประกาศครับว่าได้ปล่อยตัวบาทหลวงชาวแคนาดาแล้วหลังจากถูกคุมขังมานาน 2 ปีครึ่งโดยอ้างเหตุผลด้านมนุษยธรรมครับ สำนักข่าวกลางเกาหลีของทางการเกาหลีเหนือรายงานครับว่าลิมฮยอนซูบาทหลวงชาวแคนาดาได้รับการปล่อยตัวเพื่อรักษาอาการป่วยครับโดยเป็นไปตามการตัดสินใจของศาลกลางเพื่อเห็นแก่มนุษยธรรมการปล่อยตัวบาทหลวงลิมวัย 62 ปีซึ่งเกิดในเกาหลีใต้มีขึ้นเพียง 2 วันครับหลังจากแดเนียลจีนที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคงของนายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดเดินทางถึงเกาหลีเหนือท่ามกลางการคาดหมายว่าเขาจะเจรจาโน้มน้าวให้เกาหลีเหนือปล่อยตัวพลเมืองรายนี้ครับ บาทหลวงลิมถูกศาลเกาหลีเหนือตัดสินลงโทษใช้แรงงานหนักตลอดชีวิตครับสืบเนื่องจากข้อหาก่ออาชญากรรมมุ่งร้ายต่อรัฐเมื่อเดือนธันวาคมปี 2558 และสุขภาพของเขาแย่ลงตลอดระยะเวลาที่ถูกคุมขังรวมทั้งน้ำหนักตัวลดลงอย่างเห็นได้ชัด บาทหลวงลิมเยือนเกาหลีเหนือมากกว่า 100 ครั้งนับตั้งแต่ปี 2540 และเข้าไปเปิดสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าและสถานพักฟื้นครับ ก่อนหน้านี้ครอบครัวของบาทหลวงก็เรียกร้องให้รัฐบาลแคนาดาหาทางเจรจาให้เกาหลีเหนือปล่อยตัวเขาหลังจากนายออตโตวอมเบียนักศึกษาชาวอเมริกันที่ถูกคุมขังมานาน 17 เดือนได้รับการปล่อยตัวออกจากเกาหลีเหนือในสภาพโคม่าและเสียชีวิตในอีกไม่กี่วันต่อมาหลังกลับถึงสหรัฐครับ